สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งล่างสองตัวแม่นๆนะครับก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับสูตรนี้ผมให้เป็นสูตรที่หนึ่งแล้วกันนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่หนึ่งแล้วก็ จะทยอยลงสูตรที่เหลือให้นะครับ วิธีการคำนวณสูตรนี้จะใช้หลักพันนะครับบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างสามครั้งนะครับบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองนะครับบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งบวกหนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสามมาดูย้อนหลังงวดแรกนะครับ สูตรคำนวณได้สองกับห้านะครับงวดนี้สองตัวล่างออกสองศูนย์ เข้าที่เลขสอง ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้สามกับหกนะครับเลขท้ายสองตัวล่างออกศูนย์หก เข้าเลขหก ก็ถูกเป็นงวดที่สอง งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เก้ากับสองนะครับสองตัวล่างออกเก้าหนึ่ง เข้าที่เลขเก้านะครับในตำแหน่งหลักสิบล่าง งวดถัดมาคำนวณได้เก้ากับสองตัวเดิมนะครับแล้วสองตัวล่างออกสองหก เข้าที่เลขสองนะครับก็เข้าหลักสิบ นะครับ งวดถัดมาคำนวณได้ศูนย์กับสามนะครับเลขท้ายสองตัวล่างออกห้าศูนย์เข้าที่เลขศูนย์ ก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้ศูนย์กับสามนะครับเลขท้ายสองตัวล่างออกหกสาม เข้าที่เลขสาม ก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้หนึ่งกับสี่นะครับสองตัวล่างออกสามหนึ่งเข้าที่เลขหนึ่ง ก็ถูกนะครับ มาดูงวดถัดมา สูตรคำนวณได้สองกับห้าเลขท้ายสองตัวล่างออกห้าแปดเข้าที่เลขห้าในตำแหน่งหลักสิบนะครับ ก็ถูกนะครับแล้วก็งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้เก้ากับ ได้เจ็ดกับศูนย์นะครับสองตัวล่างออกเบิ้ลเจ็ดเจ็ดเข้าที่เลขเจ็ด ก็ถูกต้องนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้หนึ่งกับสี่นะครับสองตัวล่างออกหกหนึ่ง เข้าที่เลขหนึ่งในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ แล้วก็งวดล่าสุดนะครับงวดที่สิบเอ็ด สูตรคำนวณได้สี่กับเจ็ด สองตัวล่างออกแปดเจ็ดเข้าที่เลขเจ็ด ในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ สูตรเข้ามาทั้งหมด สิบเอ็ด งวดนะครับสำหรับสูตรนี้นะเข้าตั้งแต่งวดที่ออกสองศูนย์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มาคำนวณตัวเลขงวดใหม่นะครับในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับวิ่งล่างสองตัวสูตรใหม่ที่ผมเลือกมานะครับมาดูว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ สูตรจะใช้หลักพันเลขห้า บวกหลักหน่วยบนเลขแปด บวกหลักสิบล่างสามครั้งสาม แปด ยี่สิบสี่ บวกร้อยหน้าครั้งที่สองเลขสาม บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองคือเลขแปด บวกหลัก สิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งหนึ่งบวกกันสองครั้งได้สอง บวกร้อยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งหก หก สิบสอง บวกหนึ่ง สูตรนี้ บวกหนึ่งคงที่เท่ากับ ห้าในบวกแปดได้สิบสาม สิบสามบวกสี่ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะครับบวกอีกยี่สิบเป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดมาบวกอีกสาม สี่สิบ สี่สิบบวกแปดได้สี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกสองได้ห้าสิบ ห้าสิบมาบวกอีกสิบสองได้หกสิบสอง หกสิบสองบวกหนึ่ง หกสิบสาม ได้เลขสามเป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรนี้จะบวก บวกสาม ดังนั้นสามบวกสามได้หก เอาตัวเลขงวดใหม่นะครับ ได้เลขสาม กับได้เลขหก อาจจะมาตัวไหนก็ต้องรอดูในวันที่สลากออกถึงจะรู้คำตอบนะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้เป็นแนวทางในสูตรที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับก่อนที่จะถึงวันที่สิบหกผมอาจจะลงเพิ่มให้อีกหลายสูตรนะครับดังนั้นก็ดูเก็บข้อมูลเอาไว้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับคำเตือนนะครับผมสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับสูตรมันก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับอยู่ที่ตัวท่านผู้ชมว่าชอบสูตรไหนค่อยเลือกเอานะครับ แล้วก็จบไปนะครับสำหรับสูตรใหม่นะวิ่งล่างสองตัวนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวผมดูสูตร วิ่งบนให้ก่อนนะครับว่าจะลงสูตรไหนให้มันมี ทั้งสูตรที่คำนวณง่ายๆแล้วก็คำนวณหลายหลักนะครับ แต่จะเลือกคำนวณที่ง่ายที่สุดนะครับท่านผู้ชมก็จะได้ไม่แบบ สับสนนะครับบวกกันหลายหลักบางครั้งมันก็งงนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ